สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee เอสวิตเซอร์แลนด์ Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลักก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่อง การทำพาสปอร์ตนะคะที่ Bern นะคะ ที่สถานทูตไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่กรุง Bern ก็คือว่าที่รักบอกไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ ก็คือวันนี้รักเดินทางมาทำพาสปอร์ตนะคะ ก็คือเรา รักเดินทางจากซังกาลันนะคะ มาที่ Bern นะคะ โดยเดินทางด้วยรถไฟนะคะ ก็เราก็สามารถเช็คดูที่ SBB ได้นะคะ แล้วก็เดินทางนั้นแหละมา แล้วพอมาถึงนะคะ เราจะต้องต่อรถบัสนะคะ หมายเลข 19 นะคะ เพื่อไปจอดที่ ชื่ออะไรไม่รู้อะเดี๋ยวรักพิมพ์ไว้ให้แล้วกันใน เนื้อหาของคลิปเนาะ เดี๋ยวว่าพิมพ์ไว้ให้ ก็คือ รูปร่างของสถานทูตนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ ไทยแลนด์นะคะ คือบ่งบอกเลยนะคะ มีธงป้ายเป็นของประเทศไทยด้วยนะคะ พอเราไปแล้วก็เปิดเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าให้เรารอด้านนอกนะคะ แล้วก็ให้ใบแบบว่ายื่นคำร้องในการ กรอกเอกสาร Hast du gewonnen?
Nein, ich brauche Geld. Hast du noch ein bisschen Ding? Gebe dir morgen wieder.
Wie viel?
1000, 800. Gibst du mir 800, gebe ich dir morgen 1000.
Sicher?
Ja, und zahle dir das Billett nach Hause heute Abend vielleicht. <laughs>
Schon wieder. Ich. Hm? Wo ist Geld? Wo?
Nein, 800. Ich brauche 800.
Liebe Gäste, in diesem Moment ist für euch ein weiterer Ultimate Texas Hold'em Pokertisch eröffnet worden.
Alles. Ja? So, was musst du?
Très chers hôtes, une autre table d'Ultimate Texas Hold'em
Afterwards we go was? Nein, nein.
Weiß nicht.
Poker vient
Huh?
Weiß nicht.
d'être ouverte pour vous.
ก็คือว่าพอ ถึงแล้วนะคะ ก็คือเราก็ไปเอาใบนะคะ มาแบบ ที่พี่เขาจะให้เราเอาใบนะคะ มากรอกคำร้องในการที่จะ ขอพาสปอร์ตนะคะ ก็คือเอามา1ใบเนาะ แล้วก็ไปกรอกด้านนอกข้างหลังอะ จะมีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยให้เขียน แล้วก็เขาจะมีตัวอย่างนะ Zum Beispiel อะไรอย่างเงี้ย ตัวอย่างให้เราเขียนตามนะคะ ก็เราเขียนในแบบของเรานั่นแหละ แต่ว่าเราดูตัวอย่างเอาเนาะ มันก็ง่ายๆนะคะ มีด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีอยู่นะคะ แล้วถ่ายภาพมานะคะ แบบว่าเผื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆได้อีกนะคะ คือเราเสิร์ฟข้อมูลด้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอเรียกชื่อนะคะ พอเรายื่นคำร้องเสร็จนะคะ แล้วก็รอเรียกชื่อ โอ๊ย เออจำไม่ได้ว่ะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเขาบอกเราเองแหละถ้าเราทำอะไรผิดเนาะเออ ก็คือเดี๋ยวเรารอเรียกชื่อแล้วก็ไปส่งเอกสารนะคะ เราเรียกชื่อแล้วก็ไปส่งเอกสารเสร็จ แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปด้านในนะคะมันจะมีกล้องคาเมราแบบ ก็คือเหมือนกันเองกันเองนะคะก็เจ้าหน้าที่ไม่กัดนะคะทุกคน <laughs> เออนั่นแหละก็ใจดีอยู่นะคะ ก็ ทะเบียนบ้านนะคะรักไม่มีนะคะไม่ได้เอามาจากเมืองไทยเป็นอะไรที่แบบ เดี๋ยวคราวหน้าก่อนเดี๋ยวเอามาเนาะพวกทะเบียนบ้านสูติบัตรอะไรเงี้ยที่เป็นก๊อปปี้อะไรเงี้ยเออ แต่พกบัตรประชาชนไว้ตลอดติดตัวอยู่แล้วเนาะก็นั่นแหละ แต่ว่าสำเนาทะเบียนบ้านไม่ได้เอามาแต่สามีเตรียมให้เป็นของที่นี่นะคะสามีบอกคน ที่ไทยไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบ ก็คือเถียงกันเนาะแต่ว่าเออพอมานี่ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของไทยนั่นแหละไม่ใช่ของที่นี่นะคะ แล้วก็ copy passport copy บัตรประชาชนของเรานะคะแล้วก็ ซองจดหมายนะคะเราก็สามารถเขียนเองแต่ว่าสแตมป์นะคะเราไม่ได้สแตมป์นะคะไม่รู้ว่าจะสแตมป์ยังไงยังไม่ได้ไปเองนะคะทางสถานทูตก็สแตมป์ให้แล้วก็จ่ายเงินให้พี่เขานะคะ การเสียธรรมเนียมนะคะรวมกับสแตมป์อะไรอย่างเงี้ย57ฟรังเคนนะคะ นั่นแหละก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะเขาก็ส่วนรูปภาพไม่ได้ใช้แล้วนะคะอุตส่าห์ไปถ่ายมาไม่ได้ใช้เลยนะคะ โอเคแล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย